ให้เราทำความสงบนะ ใครที่เคยปฏิบัติมาแบบไหนให้ปฏิบัติ สำหรับผู้ที่ สามารถอยู่กับ ฐานของจิตผู้รู้ ก็ให้อยู่กับผู้รู้ ฐานของจิตตรงไหน จะเป็นที่หน้าอก จะเป็นที่หน้าผาก กำหนด ฐานที่มั่น นะว่าเราจะ ไม่ให้ความรู้นั้นออกจากฐานที่มั่นว่ามีสติคุมรู้ สติกับจิตนี่นะให้มันอยู่ด้วยกัน ส่วนท่านที่ ได้กสิณสีม่วง ให้กำหนดกสิณสีม่วง นะ กำหนดให้มันใหญ่ย่อขยายแล้ว พอมันทำงานของมันเอง ไอ้ดวงกสิณมันจะทำงานมันเองให้กำหนดมาอยู่ที่ตัวผู้รู้ฐานผู้รู้ที่ตรงหน้าอก ส่วนผู้ที่ ไม่ใช่วิสัย อย่างสองทางนี้ให้กำหนด สติ ไปที่ลมหายใจเข้าออกก็ได้ เพื่อเอากำลังสมาธิซะก่อน เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วนะ ทางเดินต่อไปมันก็จะ ทำให้มีกำลัง จะมาน้อมพิจารณา กรรมฐานกองใดกองหนึ่งตามจริตที่เรา ได้เคยมีประสบการณ์มาแต่อดีตชาติ การปฏิบัติธรรมนี้เรามาปฏิบัติของเก่า ที่เราทำมาตั้งแต่อดีตนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ทำของเก่าให้มันเจริญงอกงาม ผู้ที่สามารถอยู่กับฐานผู้รู้ได้ ให้ตั้งมั่นผู้รู้อยู่ที่ตำแหน่งฐานที่ตั้ง แต่ว่าถ้ามันอยู่ได้ว่าสติกับจิตเป็นสิ่งเดียวกัน เมื่อสติกับจิตเป็นสิ่งเดียวกัน เรียกว่า จะเกิดภาวะผู้รู้ ที่เป็นกลางๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทบมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงที่หลวงพ่อพูด หลวงพ่อเอาใจพูดนะมันออกมาจากใจ ไม่ได้ออกมาจากความคิดนึกปรุงแต่ง เพราะถ้าเราตั้ง ฐานผู้รู้ไว้ณใจกลางตำแหน่งที่ตั้งของมัน เรียกว่า มันจะเกิดการถ่ายเทกระแสธรรม นะที่เป็นกระแส อาจจะมีเสียงมีชื่อมีความหมาย นะแต่ว่ามันเป็นสมมตินะที่เกิดจากขันธ์ หลังจากนั้น สมมติมันจะเปลี่ยนเป็นกระแสธรรมที่ไม่มีชื่อไม่มีความหมาย จากใจ นะ ผู้พูดไปถึงใจผู้ฟัง นะ มันก็จะรับรู้ได้ด้วยใจ นะสภาวะธรรมนี้เป็นสภาวะธรรมเรียกว่าสัจธรรม นะรับรู้ได้ด้วยใจ แต่รู้อะไรเนี่ย ไม่มีสัญญาสังขารไม่มีสมมติไปเกี่ยวข้อง ก็เลยไม่รู้ว่าจิตเขารู้อะไร นะแต่มันรับรู้ได้แหละว่ามันเกิดความรู้ขึ้น สิ่งกระทบมันก็รู้แต่ว่ามันไม่รู้ว่ารู้อะไร แต่พอเป็นสภาวะธรรม และเป็นกระแสธรรม ที่ผ่านเข้าไปสู่ใจ ใจผู้รู้จะเรียนรู้ถึงความจริง รับรู้ถึงความจริง นะ ในสิ่งที่มันสัมผัสรับรู้นะ แล้วมันก็จะมารู้ลงอยู่ภายในกายภายในจิต แต่ว่ามารู้ลงอยู่ในขันธ์ห้าจิตจะเรียนรู้ถึงขันธ์ห้า เป็นสภาวะธรรมที่ มันเกิดขึ้นเอง เป็นการปฏิบัติที่ ไม่มีเราปฏิบัติ นะ เพราะกระแสเสียงนะเพียงแต่รับแล้วก็ซึมซับ ทางหู แต่ถ้าทำไปทำมามันจะไม่ได้ผ่านหูผ่านมาที่ตัวใจ ตอนแรกก็ผ่านหูซะก่อน แล้วผ่านมาที่ตัวใจ ทำไมผ่านมาที่ตัวใจได้ก็เพราะว่า สติคุมรู้หรือว่าสติกับจิตเป็นอันเดียวกัน เกิดผู้รู้ขึ้น ในตำแหน่งที่ตั้ง ภายในกาย มันจะไม่เคลื่อนออกนอกจากฐานที่ตั้ง เนี่ยเป็นผู้รู้ที่ กลางๆ บางทีถ้า เป็นผู้รู้แต่มันไปตามสิ่งที่มากระทบมันก็จะกลายเป็นรู้หลง โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเราอารมณ์ใด สภาวะใดที่จรมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย อย่าเคลื่อน ผู้รู้ออกจากฐาน ให้ตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน มันจะกลายเป็นรู้ซื่อๆรู้เฉยๆรู้ด้วยความเป็นกลาง รู้นั้นจะเรียนรู้ถึงความจริง ในขันธ์ห้า นะ อันนี้เป็นสภาวะธรรมของการเจริญสติปัฏฐานสี่ ที่ไม่มีเราปฏิบัติ แต่ว่ากรรมฐานทุกกอง ท้ายสุดแล้วมันจะมาลงสติปัฏฐานสี่ภายในจิต ซึ่งอยู่บนฐานผู้รู้ เช่นบางคนเจริญ กสิณสี นะให้กำหนดกสิณสีที่มันเคยปรากฏเช่นสีม่วง เมื่อกำหนดด้วยความตั้งใจ สีม่วงก็เปรียบเสมือนสีอื่นๆแต่มีสมมุติแตกต่างกัน กำหนดให้มันขยาย ให้มันเล็กลง คือใช้การตั้งใจควบคุม นะแล้วก็ควบคุมกสิณสี เมื่อควบคุมแล้ว มันเป็นไปดังที่เราควบคุมได้ ให้กำหนดมาฐานผู้รู้ มาอยู่ที่ผู้รู้ แล้วกสิณสีเขาจะแสดงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ด้วยตัวเขาเอง ให้ใจผู้รู้นั้นมันจะเรียนรู้ถึงสภาวะธรรมของกสิณสี นะกสิณสีคืออะไร มันก็คือสัญญา สังขาร วิญญาณ นะพร้อมถึงประกอบด้วยเวทนาน้อยๆเพราะขณะนั้นจิตเป็นอุเบกขา จึงเป็นอุเบกขาเวทนา มันเห็นเป็นสีเพราะมันมีสัญญา มันเกิดความปรุงแต่งในสภาวะธรรมของการเคลื่อนที่การไหวตัวของสิ่งเรียกว่าตัวสังขาร มันเกิดความรู้ทางวิญญาณทางมโนวิญญาณ ใช่ไหม มันกำลังเรียนรู้นะเรียนรู้ถึงขันธ์ห้า ในขณะเดียวกันผู้รู้นั้นเขาอยู่กับฐานกาย เขาไม่ออกนอกกายความรู้สึกในกายยังมีอยู่ เป็นการพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ โดยอัตโนมัติ นะ เพราะเมื่อกำหนดมาอยู่ที่ฐานผู้รู้ สภาวะกสิณก็แสดง สภาวะธรรม ที่เป็นไปโดยที่ไม่มีเราควบคุม ให้กำหนดมาอยู่ที่ผู้รู้ ฐานผู้รู้ ที่บริเวณใจกลาง หน้าอก มันจะเป็นรู้ที่ ไม่เกิดความยินดีหรือไม่เกิดความไม่ยินดี จะเป็นรู้กลางๆแต่รู้กลางๆนั้น <coughs> มันยังรับรู้ถึงสภาวะ ของจิต ในส่วนของเวทนาที่เป็นอุเบกขาเวทนา อุเบกขาเวทนานะสภาวะ ธรรมที่จิตยังไม่ไหล นะไปเกิดความพอใจหรือไม่พอใจ นะถ้าเกิดความพอใจขึ้นนะ เกิดความยินดี ในสภาวะธรรมนั้นนะ มันจะเกิดสภาวะความสุข ความอิ่มเอิบมีปีติอยู่ นั่นเราไม่ต้องไปสนใจ เพราะมันก็เรียนรู้ถึงเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แต่อย่าให้ความรู้นั้นมันออกนอกกาย ให้กำหนดรู้อยู่ภายในฐานกายบริเวณหน้าอก เพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กระทบผ่านเข้ามาจรเข้ามา มันผ่านแล้วก็ปล่อยไปผ่านแล้วก็ปล่อยไป แต่ มันเข้าถึงตัวใจแต่ตัวใจปล่อยมันว่ารับสัมผัสแล้วก็ปล่อยไปรับสัมผัสแล้วก็ปล่อยไป ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วจิตจะเรียนรู้ถึงความจริง สติกับจิตนะเรา ถ้าเข้าใจเจริญให้ถูก มันจะเกิดภาวะผู้รู้ ที่ไม่ออกนอกฐานของกาย นะ ถ้าเรา หลวงพ่อเคยอ่านนะ หนังสือ ของหลวงปู่ บุญญฤทธิ์นะ ที่ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชอบเป็นลูกศิษย์ท่านพลี ไปอ่านหนังสือของท่าน เล่มทั้งเล่ม มันโดนใจตรงคำว่าสติจิตแล้วก็นิพพาน อ่านทั้งเล่มเนี่ยมันโดนใจอยู่แค่นี้ นะ มี เรียกว่าเป็น ตัวหนังสือที่ ท่านเขียนไว้ สติจิตและก็นิพพาน อ่านทั้งเล่มนี้ จิตมันโดนใจมันสะดุดอยู่ตรงนี้สามคำ ถ้าเรามาพิจารณาดูให้ดี สติกับจิต <coughs> จิตคือสภาวะรู้อารมณ์ สติคือการควบคุมรู้ ถ้าเรามีสติกับจิต เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันจะเกิดภาวะผู้รู้ขึ้น อยู่ท่ามกลางของฐานผู้รู้ จะเป็นหน้าอกก็ดีจะเป็นที่ ใบหน้าก็ดีหรือเป็นที่หน้าผากก็ดี แต่ฐานผู้รู้นั้นไม่ออกนอกกาย นะฐานผู้รู้นั้นจะมีความเป็นกลางๆแสดงว่าสติกับจิต เป็นสิ่งเดียวกัน เมื่อสติกับจิตเป็นสิ่งเดียวกันอะไรกระทบ มันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กระทบแล้วก็ดับลง สิ่งกระทบนั้นจะเป็นตัวที่ทำให้ สติกับจิต หรือว่าผู้รู้นั้น เกิดปัญญา ปัญญานี้ไม่ใช่ปัญญาจากความคิดนึกปรุงแต่ง เป็นปัญญาที่ไม่ได้เกิดจากความคิดนึกปรุงแต่ง เป็นปัญญาที่จิตเห็นถึงความจริง เป็นไปเพื่อความปล่อยวาง เห็นถึงความจริงในขันธ์ห้า ในขณะที่ สภาวะต่างๆกระทบเข้ามา แม้ตัวมันเองมันอยู่ฐานกาย สภาวะจิตสติอยู่ที่ฐานกาย กายนี่ก็กระทบจิตอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน แม้จิตเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็กระทบจิต สติกับจิตคือผู้รู้อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เนี่ยการปฏิบัตินะกรรมฐานกองอื่นๆกองใดก็แล้วแต่ ท้ายสุดจะต้องมาปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ภายใน นะถ้าไม่มาสู่สติปัฏฐานสี่ภายในแล้วก็ไม่อาจจะเข้าถึงความจริง ที่เป็นสัจธรรม นะสัจธรรม ของสังขารทั้งหลายในโลกนี้นะ จะเป็นสังขารนอกกายนอกใจของเรา นะหรือท้ายสุดก็คือสังขารกายและสังขารจิต มันก็เหมือนกันมีความเท่ากันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลง เรียกว่ามันจะไม่ได้สำคัญมั่นหมายว่าร่างกายนี้เป็นมัน จิตนี้เป็นมันเพราะมันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะที่ เท่าเทียมกันทั้งหมด จิตก็จะเป็นเพื่อความปล่อยวางปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า นะ ไม่ใช่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ที่นอกขันธ์ห้า ถ้าปล่อยวางขันธ์ที่ยึดมั่นถือมั่น นอกขันธ์ห้าเช่นเราสำคัญว่า ภูเขาเป็นเรา ภูเขาเป็นภูเขา ภูเขาเป็นของเราเป็นที่ดินของเรา อันนั้นมันสำคัญ ที่มันแก้ไขได้ นะมันเปลี่ยนมือไปเราก็ยอมรับได้ เช่นเราขายที่ดินนะ พอได้ราคา จากที่ดินเปลี่ยนมือไป ไปเป็นของผู้อื่น จิตยอมรับได้ นะเพราะมันเป็นขันธ์นอก แต่ตัวขันธ์ในคือตัวอุปทานแท้เนี่ยนะที่เราจะต้องแก้ ที่ขันธ์ในคือขันธ์ห้าคือกายและจิตของเรานี้ ทำไงที่จะให้จิตมันเห็นถึงความจริงว่ากายและจิตไม่ใช่มัน เพราะการที่เราน้อมพิจารณาโดยใช้ความคิดนึกปรุงแต่งก็ดี จากกรรมฐานกองอื่นๆมีถึง40กอง นะกองใดกองหนึ่งที่มันถูกจริตกับเรา น้อมมาประฐานกรรมฐานกองนั้นมาพิจารณา พอพิจารณาแล้วนะมันเห็นถึงความจริงเมื่อไหร่ นะมันจะมาลงรู้อยู่ ภายในกายภายในจิต เรียกว่าจิตจะมาดำเนินสติปัฏฐานสี่ภายใน เพราะฐานผู้รู้มันจะปรากฏชัด ในตำแหน่งที่ คนคนนั้นได้เคยฝึกมา เช่นฐาน ผู้รู้ท่ามกลางหน้าอกอย่างนี้เป็นต้น ส่วนใหญ่แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็กำหนดให้ฐานผู้รู้อยู่ในใจกลางหน้าอก เพราะอะไรมันเป็นตัวใจกลาง อะไรที่เป็นกลางกลางใจกลางมันทำให้เกิด ความเห็นที่เป็นกลางกลาง นะมันเป็นอุบายธรรม นะแต่ที่นี้มันอาจไม่อยู่ใจกลางหน้าอก แต่มันอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันก็ไม่ได้ผิด นะแล้วว่าจริตของแต่ละบุคคลนั้นมีความแตกต่างกันออกไป นะบางคนก็ อยู่ที่ สะดือ ฐานความรู้ อยู่ที่สะดือ นะอยู่ที่แขนก็ได้อยู่ที่ใบหน้าก็ได้อยู่ที่หน้าผากก็ได้ อยู่ที่ใจกลางศีรษะก็ได้ก็แล้วแต่ นะท่านปฏิบัติมาแนวไหน นะก็ลองดูว่าหาฐานผู้รู้ให้เจอสักก่อน ฐานผู้รู้นะแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันอยู่ตรงไหนแล้วมันสบายกำหนดไปตรงนั้น แต่ต้องใช้ตัวกำหนดซะก่อนตัวกำหนดคือตัวสตินำ ตัวสติควบคุมบังคับจิต ให้อยู่กับฐานนี้ได้ เมื่อจิตมันอยู่กับฐานได้แล้วนะมันจะเกิดภาวะรู้ ที่ไม่ใช่เป็นอุเบกขา รู้นั้นจะเป็นกลางๆและเป็นธรรมชาติรู้ที่เป็นกลางๆเรียกว่าผู้รู้นั่นเอง หรือสติกับจิตเป็นสิ่งเดียวกันก็พูดได้ นะหากสติกับจิตเป็นสิ่งเดียวกันนั่นคือผู้รู้ที่เป็นกลางๆแต่มันไม่ได้ใช่ว่าเป็นสภาวะธรรมเวทนาที่เป็นอุเบกขาเวทนา เพราะเวทนามันมีความรับรู้ นะอยู่กับ ร่างกายอยู่ นี้พอร่างกายเกิดความพึงเกิดความเจ็บความปวด จากอุเบกขาเวทนาจะกลายเป็นทุกขเวทนา หากนั่งไปแล้วมันเบากายสบายจิต จากอุเบกขาเวทนาจะกลายเป็นสุขเวทนา มันยัง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ แต่ภาวะกลางๆนี้มันไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันเป็นการรู้แบบธรรมดาธรรมดา มันเป็นธรรมชาติรู้ มันเป็นธรรมชาติหนึ่ง เป็นการปฏิบัติธรรมชาติ ธรรมชาติปฏิบัติธรรมชาติ นี่แหละเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ภายใน ธรรมชาติปฏิบัติธรรมชาติ ธรรมชาติรู้ ปฏิบัติกับธรรมชาติในส่วนของรูปขันธ์ เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณขันธ์โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่มีเราเป็นผู้ปฏิบัติ ธรรมอันใดที่มีเราเป็นผู้ปฏิบัติ ธรรมอันนั้นยังเป็นในเรื่องของสมมุติ เป็นในเรื่องของกรรมฐาน กองใดกองหนึ่ง แต่เมื่อเราพิจารณากรรมฐานกองใดกองหนึ่งจนช่ำชอง นะเกิดสภาวะที่จิตเริ่มเห็นถึงความจริง เรียกว่าเอาสมมุติมาสอนจิต จิตจะเห็นความเป็นจริงเมื่อเห็นความเป็นจริงแล้ว มันจะเกิดการปล่อยวาง ขันธ์ ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ขาด จำไว้นะ มันจะเกิดการปล่อยวางขันธ์ ในระดับหนึ่งว่าปล่อยวางขันธ์ห้าในระดับหนึ่งแต่มันยังไม่ขาด นะถ้าผู้มีกำลังสมาธิ ที่เข้าถึงฐานของสมาธิก็จะรู้ได้ว่ามันยังไม่ขาด เพราะความภาคความเพียรความพิจารณาต่อเนื่อง เราพิจารณาสิ่งใดที่ไปตรงนั้น ทำให้ต่อเนื่องสักวันหนึ่ง นะมันจะมารู้ลงที่กายเป็นสติปัฏฐานสี่ภายในกาย สติปัฏฐานสี่ภายในกายหรือว่าสติ จิตมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันมีกำลังที่จะน้อมมาพิจารณาสภาวะธรรมได้ด้วยตัวของมันเอง จากการที่เราต้องอาศัย สัญญาสังขารอาศัยขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์และรูปขันธ์ในการปฏิบัติโดยใช้ ขันธ์นั่นแหละที่มีความตั้งใจมันคิดนึกปรุงแต่งได้ น้อมพิจารณากรรมฐานกองใดกองหนึ่ง เป็นการที่เอา สมมุติมาสอนจิตผู้รู้ <coughs> มันจะเกิดภาวะผู้รู้ขึ้น นะไอ้สิ่งที่ถูกสอนก็สอนไป จนมันลงไตรลักษณ์แต่มันยังลงไม่ขาดนะ เมื่อมันลงขาดแล้วมันจะมารู้ลงอยู่ภายในกายภายในจิตมาอยู่ในฐานของผู้รู้ เมื่อจิตมาอยู่ในฐานของผู้รู้นั่นแหละสติปัฏฐานสี่ภายในจะเกิดโดยที่เป็นการปฏิบัติที่ไม่มีเราปฏิบัติ นี่มาถึงตรงนี้นะจะทำให้เข้าถึงความจริง <coughs> มันจะไม่เป็นของหลอก นะแต่ที่นี่ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ บางทีสิ่งที่เราพิจารณา กรรมฐานกองใดกองหนึ่ง จิตลงสู่ความเป็นพระไตรลักษณ์ นะ มันยังไม่ขาด เพราะก็ต้องเที่ยวพยายามทำเรื่อยๆวนทำเที่ยวทำไปเรื่อยๆนะเมื่อมันขาดแล้วมันจะมารู้ลงอยู่ภายในกาย รู้ลงอยู่ภายในจิต เป็นการดำเนินสติปัฏฐานสี่โดยบนฐานผู้รู้ผู้รู้นั้นจะไม่เคลื่อนออกนอกฐาน ผู้รู้นั้นจะอยู่ในตำแหน่ง ที่เป็นฐานของจิตจะเรียนรู้ถึงกายกระทบทางกาย กระทบทางเวทนากระทบทางสัญญาสังขารและกระทบทางวิญญาณ ตัวผู้รู้นั้นเขาจะเป็นรู้ที่เป็นอย่างกลาง สิ่งที่กระทบก็คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งกระทบแล้วก็ดับ หากมันลงรู้แจ้งเห็นจริงซึ่งเข้าไปในจิตในใจมันจะเกิดความรู้ ในส่วนของพระไตรลักษณ์ขึ้นเรียกว่ายอมศิโรราบ นะเรียกว่า มันขาดจริงๆ <coughs> จิตจะเข้าถึงความจริงเห็นถึงขันธ์ห้าไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่เกิดจากการดำเนิน พิจารณาจากกรรมฐานกายกองใดกองหนึ่งอันนั้นมันยังไม่ขาดนะ เพราะนั่นจึงเป็นการปฏิบัติที่มีเราปฏิบัติ การปฏิบัติที่ไม่มีเราปฏิบัติจึงจะทำให้จิตเข้าถึงความจริง นะ <coughs> ที่ท่านทั้งหลาย นะดำเนินการ นะกำหนดสภาวะธรรมที่เราได้ดำเนินการมาให้ทำไปเรื่อยๆนะเมื่อถึงเวลาแล้วหลวงพ่อจะบอกให้คลายสมาธิ